ตำนานมนุษย์หมาป่า Jean Grenier แห่งฝรั่งเศส ตำนานมนุษย์หมาป่า Jean Grenier เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศฝรั่งเศสในศตวรรษที่ สิบเจ็ด Jean Grenier เป็นเด็กหนุ่มอายุวัย สิบสี่ ที่อาศัยอยู่ในเมือง Saint-Sever ในภูมิภาคแกสโคญในปี คศหนึ่งพันหกร้อยสาม เขาถูกจับกุมและพิจารณาคดีในศาลศาสนา เนื่องจากเขาถูกกล่าวหาว่าเป็นมนุษย์หมาป่า และทำคดีฆาตกรรม การกินเนื้อคน และการทำลายสัตว์เลี้ยงในพื้นที่ เขาอ้างว่าเขารับขนหมาป่าจากชายแปลกหน้าคนหนึ่ง ที่ทำให้เขาสามารถแปลงร่างเป็นหมาป่าได้ ในทุกๆคืน เขาและกลุ่มมนุษย์หมาป่าอีก จะออกหากินรอบๆเมือง เขายอมรับว่าเขากินเด็ก สามสี่ คน และเคยพยายามข่มขืนหญิงสาวคนหนึ่ง แต่ไม่สำเร็จ ศาลศาสนาตัดสินว่าเขาเป็นผู้ป่วยจิตและไม่มีความรู้ความเข้าใจในการกระทำของตน จึงไม่ได้ประหารชีวิตเขา แต่ขังเขาไว้ในวัดท้องถิ่น เพื่อถูกทำการรักษาทางศาสนา จนกระทั่งเขาเสียชีวิตไปในวัย ยี่สิบ ปี เรื่องราวของเขาถูกเล่าขานกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ ให้เราได้ตระหนักถึงความปลอดภัยในการไปไหนมาไหนในยามค่ำคืนนั่นเอง